แบบกองทุน เอฟ ที เอ็ม โอ ฝนใช้วิธีเทรดมือนะคะมีเปิดตาม อี เอ บ้างในช่วงที่สามของการสอบค่ะ ในช่วงแรกที่เริ่มเทรดไม่มีความเคลียร์หรือความกังวลอะไรเลยค่ะ อารมณ์ในตอนนั้นคิดว่าเรามีพอร์ต หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เทรดในแต่ละวันยังไงก็ได้สะสมกำไรให้มีกำไรมากกว่า ห้าร้อย ดอลลาร์ช่วงที่สองระหว่างการสอบเริ่มมีความกังวลเนื่องจากข้อกำหนดและเงื่อนไขในการสอบช่วงที่ติดลบเยอะๆกลัวดีๆเกินกลัวสอบไม่ผ่าน จนกระทั่งเริ่มติดลบจริงๆหนักที่สุดแล้วยอม cut loss ครั้งใหญ่จึงปิดคอมแล้วไปนั่งสมาธิพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นจนรู้ว่าดอกจันดอกจันสาเหตุเพราะหนูไม่กล้ารอ กลัวดีๆเกินกว่าเงื่อนไขที่เขากำหนด หนึ่งชั่วโมงหลังจากสงบแล้วกลับมาเทรดอีกครั้ง ในวันเดียวกัน หนูสามารถทำกำไรคืนมาได้ ห้าร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ช่วงที่สามช่วงสุดท้ายของการสอบ เพราะความกังวลว่าจะต้องแพ้อีกครั้งบวกความมักง่าย ไม่อยากโดนลาก ทำให้หนูเปิดไม้ตาม อี เอ ที่รันใน Exness ค่ะดอกจันดอกจันดอกจันแต่ผลลัพธ์คือหนูติดลบหนักกว่าเดิมจนกระทั่งตัดสินใจ cut loss อีกครั้งกลับไปสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อไถ่ถาม ประเมินจิตใจของตัวเองอีกครั้ง จนกระทั่งกลับมาเทรดมือแก้ไขทำกำไรขึ้นมาอีกครั้ง แมว สรุปความรู้สึกในการสอบเทรดในรูปแบบกองทุนครั้งนี้ ครั้งแรกของหนู เนื่องจากมีเงื่อนไข กฎเกณฑ์ต่างๆเข้ามาเพื่อทดสอบหนูรู้สึกกดดันสมมุติว่ามีบึงน้ำขนาดใหญ่มีสมบัติมหาศาลอยู่ในนั้นตัวหนูดำน้ำลงไปเพื่อ งม หาเหรียญทอง ของมีค่าที่เมื่อวันก่อนเรางมเจอแต่วันนี้หนูยังไม่เจอสักเหรียญ อยากดำน้ำเพื่อหาต่อแต่ลมหายใจของหนูกำลังจะหมดลงทุกนาที บี บี อัพ สุดท้ายหนูต้องยอมแพ้ cut loss เพื่อกลับขึ้นไปสูดอากาศหายใจให้เต็มที่บนผิวน้ำ แล้วกลับลงไปงมเหรียญนั้นจนเจอ ที พี แมว ดอกจัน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 สิ่งที่หนูควรจะปรับปรุงตัวเองดอกจัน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  ต้องปรับอารมณ์ เพราะการสอบในครั้งนี้ทำให้หนูรู้ว่าการเทรดกองทุนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคยคิดค่ะ หนูคิดมากไปเองกังวลเพราะเงื่อนไขต่างๆที่เขากำหนดจึงไม่ค่อยแฮปปี้เหมือนหนูเห็นสมบัติมหาศาลอยู่ในบึงน้ำ อยากดำลงไป แต่กลัวมีตัวอะไรอยู่ในน้ำไหมเราจะตายหรือเปล่า แมว ได้ข้อสรุปว่าหนูคิดมากไปเองค่ะ ซึ่งในตอนนี้สิ่งที่หนูต้องแก้ไขคือการหยุดความคิดความกลัวของตัวเองค่ะ อะไรที่เป็นกบฏต่อความสำเร็จเราต้องจัดการมัน และได้ค้นพบว่าการเทรดในรูปแบบกองทุนคือความท้าทายสำหรับตัวหนู งัดความสามารถออกมาแข่งกับตัวเอง เอาชนะความกลัว ทุกเงื่อนไขกฎเกณฑ์มีเพื่อพิสูจน์ศักยภาพของหนูเอง และมีความตั้งใจจะฝึกเทรดพอร์ตกองทุนแบบนี้ เพื่อโอกาสในการทำกำไรอย่างมหาศาล ขอบพระคุณคุณครูนะคะ แอดไฟซิสเต็มหกแปดเก้าที่จับหนูมาสอบ ทำให้หนูรู้ว่าที่จริงหนูชอบอะไร การเทรดแบบไหน แมว ว่าย